นางเอกได้บัดนี้นะ
สูมาเร็วๆ
เล่าหนีป้าแล้วได้ผู้มันหมานนะบัดนี้เบิ่งดูสิหมานคือเล่าอยู่บ่
ดูขาวดูมันได้บาท
อันย่าหน้ามืนเอ้ย
บริบาทจ้า
เล่าบ่ได้โป่งเหิงจักดีด่าเราหนึ่งยกจวกจวก
โอ้ย ปุ่มถึงไปละ
ยกโลดเล่ายกแล้วซ้ำนี่
อืมทาไปทามันน้องมงเล่าเนาะ
นั่น
นั่นนั่น
นั่น เออแมงข้ามต้องเสือเราได้เรา
ลอกเลิก
เราพาเฮ็ดผ้าเฮ็ดได้นี่
มาเท่าเดียวกันถึงบ่
เราเราไปหาล่าโหลดเป็นนางเอกอยู่คุณ
บัดหาเพิ่นว่าซั่น
สิไปหาเล่าอยู่ได้สิไปให้เราเป็นนางเอกให้อยู่
พากันอยู่ว่าซั่นยังบ่ได้ตัวเล่าเลย
มันน่ะว่าเราจุ่มบ่
เบิ่งคือจีว่าบ่เลิกแท้
จะยก เราบ่ได้ปรุงเหิงจักดีพี่แต่ปานไหนบัดนี้นั่น
อุ้ยมันยกบ่ทัน
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น
มันยกบ่ทัน
ของเราเป็นคือหลายกว่านี้
มันยกบ่ทันของเรามันน้อยมัน
ของเธอ ของเธอคือได้สำนีของเราคือหลายกว่านี้ เป็นน้ำสะดุงหมานบ่เรามาขายต่อบ่สะดุงหมานนั่น
เราให้เราได้ยินเยอะว่าเราบ่มาวันพระสิลงทาซ้าย
เอาลงมาถ้าแม่ครูมชอบทิมตุ้มลงยานี่
มันเข้าเร็วไหม ปลาท่อมือนี่นั่นปลามันเข้าสู
โอ้ย สุด
นั่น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 เอาแล้วมาเสือว้ายพุทโธธรรมโมพี่น้องพุทโธธรรมโมพี่น้องว้าย พุทโธธรรมโม
สูเอาแม่ตักไม่กูดูแม่ปัน
โอ้ยกลับมาสมาคนรอบนี้นะจังมันเป็นอย่างมันจังมองมาก
ออกวัดป่าเขานะ
เอามาละบ่เดี๋ยวนี้แนวตักนะเอามาอยู่บ่
บ่
สั่งดิ
บ่บ่บ่ตักหรอกกลับมาโลดนี่
นี่ยังใส่กับบ่ได้ได้มันโมเมนสะดุ้งมันโมเมนกระตาเนาะ
กระตา
ยกแห้งๆแน่อันนั้นก็ได้
อันนี้ห้องนะเจ๊
หูดยังเด่น
ไปแม่เป็นหูให้เขา
เดี๋ยว
เธอเธอ
ฮะ
หากระจอกไม่สั้นก็ได้
เออเดี๋ยวฉันจะหาให้
นี่นะหูดอันนี้นะ
หูดก็จังหูดยังพาละเหลวเวียก จักเฮ็ดแนวใด <laughs> กันสันบ่ไปเฮ็ดน้ำมือหนึ่งนี่มันแปลกรู้ได้มัน
ขอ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 
เบิดนะได้ตัวเดียวออกเบิดงานสาม
เล่าบ่ได้ปงหึงจักดีแต่พอเราได้หลาย
เอา
ว้ายเต้นอ้า
เพื่อยกขึ้น
ดาดานั่น
เพื่อที่ยกขึ้น
ฮาดคือคักแท้สู พาดคือคักแท้สูนี่
เอากูบ่มีอันตักสูมึง
ดาดา
สูกูบ่มีอันตัก
มือนี่แหละอีน้อยๆบ่มาซุ อีน้อยๆบ่มาเป็นแนวนี้เราได้เฮ้ย
อย่ามันมา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าแอมเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คักอีหลีจ้า ฮะ
นักเกียร์เยอะหน่อยเท่าอีกแล้ว
บ่ยันแล้วเอาปลาไปนำบัดเราไปสะดอกอย่าเอาไปนำเด้อสะดอก
เอาว่าลงลึกเลยก็ได้
มื้อนี้มันปลาเข้าได้มื้อนี้นะ
มันยุกบททันมัน
ท่านเอาให้มันทันนั่นยังได้ออกอยู่นายหลายโอ้โห ค่ะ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 เอามาเวียนทางนี้ก่อนมันบ่เห็นเด้อพี่น้องเพิ่นบ่ถนัดทางนี้
มันว่าได้อีหมอบักออดเด้อสามสาม
ยัง ออดก็ออดโลด เอาอีหมอนั่นเอาเฮ้ย เธอนะเฮ้ย จักแม่นหยังมาลุ่มพุ่มผัวอยู่มันนะ คักเด้คักเด้คัก
พวงมาลัยของนาง
หือ
ลอยไปก่อนนางเอ้ย
หากระจอกอยู่ใส่เนาะมื้อนั้นกระจอกอยู่ใส่วะ
ลอยน้ำไป
นั่นอุ๊ยดาดา ปาโถปาโถปาโถ
ถึง
โอ้ยทรมานน้ำเด้ เธอน่ะยับขึ้นหลุยเอ้ย เธอน่ะยับขึ้นโศกโศกเธอนะ อืม เธอบ่ต้องลงน้ำเขา มันคนละโศก
คนละสูบว่ะ
อืม บาทนี่ โอ้ยสิบ่ได้เป็นโลจังได
บอกวันนี้สลุงเขาเจ้ามันคือเป่าคนนี้ ที่เขาเห็นที่
ถืออันนี้อันนี้อันนี้ หักกระโดกกระเดีย
นี่ระบาดได้ช่วย
อืมคักแท้หั่นน่ะพอกินเลย ซ้ำมือนั้นเบิดมือ
สำลีคือบ่มามั้ย
ทำรีไปขูดสวน
อุ้ยเรามาเปียกเปียกมันกด
ว้าว ว้าวว้าวว้าวสะใจมาก ปลา ปลาในน้อย
มันจะออกแล้วตอนนั้น
บ่ออก แนวตักเอามาให้มันเป็นอย่างมันคือบ่ใส่เนาะ
มันยังบ่คัก
มันบ่ถนัดบ่ นายดิ เอาไหม ฮะ เออเอาโลเราได้ตัวละสองโลมันอยู่นี่ปลาในนะ เอาทีมเฮ็ดหยัง
เอามันหลุด
โอ้โหสิได้ดิ สำลีว่าให้เอาถังมาใส่ปลาใน โนดานี่ผู้หนึ่ง เทียนโนเทียนดา
มันทีมันมันหนักมันยกบ่ขึ้น มันบ่คือของเราได้ของเรามันเส้นหาง
เอา
ได้ศาสนาผ่านนะ
พัชราภาเอ้ยบ่ได้เป็นนางเอกแล้วมื้อนี้นะ
เสียใจด้วยนะถือตำแหน่งมา
ไม่สู้มายุรีแล้วมายุรีคือแย่งตำแหน่งเธอแล้ว
แล้วได้ตัวเดียว
ได้ตัวเดียวได้ด่ามันนะ
ได้สามตัวออกเบิด
กูยกจุดที่โต๊ะแตก ว่ากูยกตา
ว้าว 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 เอาไว้เอาคัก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 เด้คักเด้คักเด้พี่น้อง โอ้ย
อีกห้าบาทสิลงรุม
ป้าแอมคือคักเถอะได้เหมือนนี่ มวนกว่าเขาผู้ยกอีกก็แม่นป้าแอมนี่ละ คักเด้คักน้ำอยู่บ่
คุณที่ไปพุ่น
มาลงมาพี่
ห้าบาท
อยู่พี่
มาดูมาดูมาดูโอ้ยเกือบมันผ่ามาผมว่า
ก็โอ้ยมันนี่นะ
สิโต๊ะแตก
ที่โดที่โดที่โด เงียงมาเนี่ยเฮ้ยปรุงเลยได้เฮ้ยปรุงเลยได้เฮ้ยนี่ได้ลุยสิได้อยู่บ่เฮ้ยปรุงนะ
ราคาเด้อทำงานเด้อราคาเด้อ
ยายหลุนยายด่วน ยายเลย
ราคาเด้อ
ใหญ่นั่นไหนน้องบาท
มาสะก่อน มาปรุงสะดุ้งเลย ยกดา
กูกูยุบแล้วช่วง
จะกุมแต่ยกอย่างเดียวสวงนี่
เปียกเพื่อละกลกูละ
นั่นนั่น ว้าวคักดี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 
โอ้ยสรุปขาด
อ้าว อ้าวอันตักก็ได้
จะพาจะพา
เป้งปลาเละแอะแอะไม่ได้นี่
ไม่ช่างมันเขามันขาด ก็เป็น
บริยาน
อ้าวจวกอีกจวกอีกพี่น้อง ไม่ผิดหวังสักบาทเลยพี่น้องเอ้ย เอานี่นะอันตักนะอื้อ หายอีกสลงนี้
ขีดตาเด้อ
เที่ยวตึงหายกันอยู่นี่เด็ขีนนะ
เป็นปลาซ้ายไม่เทียมตลาดไง
เรียหายกันเลี้ยวกัน
เนี่ยผู้ใดบาทซะ
แต่ว่าพายกับตาม
งานไปไป
ที่มันต่ำขาสะดุงเลยนะ ปลาในหน่อยขึ้นหลายแท้เหมือนนี้วะ นั่น
ตัดบ่เอา
อืม
มันขาด
เอาเทินเฮ้ยทางนะ
เยี่ยม
พวกแน่แล้วตรงเอาตรงเอาอยู่ทางลุมนะ
เป็นบ่
เต้นแล้วแม่เฮ้ยเต้นดงดงแล้วแม่เฮ้ย จวกจวกอีกแล้วแม่เฮ้ย
บ่มีเลย
จวกจวกจวก
บ่มี
โอ้ยงดแล้ว
นี่การมาเพิ่นบ่มาดอกวันพระ
แต่ดูใส่ผมอ่าน
นี่ก็ถือมันงดเนาะมันก็มีบาทงดน้ำได้เฮ้ย
น้ำตา แต่ว่ามองอีแน่นอนมันถือเลยบอกว่ามันไป
เออมันถือแหละมองแย่หน่อยนะ มาแล้วมาแล้วเห็นไหม เอาแน่กระตานั่นเอาแน่กระตานั่น
กินน้ำสุกกินน้ำสุก
หินน้ำสูกตลอดอะ
เขามาธนาคารแม่จะมา
ขึ้นมาอยู่เทิงคือเก่าซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันยังได้เต้นเนี่ย
อ่ะ
น้ำเล่านะ
สิไปหาแล้วเด้อสิไปยามอีกเด้อ
หาเราจุจ้าเอ้ย ป้ามาลงคอยไปเลยเด้อเราอะ
เอาเนี่ยตักเอาเนี่ย อืม
หาเราเลยเราตลอด
บ่เห็นหุ่งได้
ตั้งแต่เป็นน้ำยูทูบเบอร์แล้วปัน
อ้าว มันก็บาดแนวนี้แหละ
อย่ายกให้ของท่าน นี่จะปลานี่อัน ปลางี้เหรอ งานนี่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  เสื้อทีมงานหามาเลย
อืมหาเสื้อทีมงานก่อนเด้อ
ตัวละห้าสิบบาท
อ๋อสิสกรีนให้เรียบร้อย
ตัวละห้าสิบบาท
จ้าเอากระเป๋านาพร้อมบ่
เออเออ
เอาให้หยังกระเป๋านะ นี่ครูสวดเฮาผัดมาพี่หากิน
ศรัทธาอยู่ในใจ การทำมาหากินเป็นหลัก
เนาะ
เพราะว่าเฮ็ดกับลงเพิ่นคือเก่าเพิ่นก็มีซี
ปลานาที่ปลาปลา
<laughs> บ่ปาหน้าเด้อ
ถ้าเราไม่หาเพิ่นก็ไม่ได้ฉัน
<laughs> แม่นบ่เฮ้ย ถ้าเฮาบ่หาเพิ่นก็บ่ได้สันเนาะ พระเจ้าก็ได้ ไป
อันนี้
ไป
เอามาเป็นตายแล้วเอาเป็น
โอ้ มันก็คักส่ำนี้แล้วพี่น้อง
ก้องเป็นก้อง
เอาซ้ำได้พุ่นนะ
ตาเอง
จักสิเอาท่าใด
มือปากนี่
จักสิเยื่องท่าใดให้เบิ่ง
มันบ่ผู้ชูมือนะคู่เอ้ย
นั่น
แต่ภาษากันเลย
จวก
จับมือเฮาอีกแล้วบ่ถือของพวกเรา
อืมส่ำนี้เฮาก็โอเคแล้วนะ คะแนนบ่ฟ้าวเนาะดา
บ่ถือของพวกเรา
อืม
คนละเก็บเจ้า
โอ้ อลังการงานสร้างอยู่เด้อค่ะ พี่น้องเอ้ย ตักเอาในแม่เอ้ยเออ
สลิดโอ้สลิดมาแล้ว
อืม โอ้ยอันย่าหน้ามืนพี่น้องเอ้ย เยื่องโคมกับแมงใหม่โตมหัวเธอถือป่าใหญ่ได้ด่า
มันเศร้าบ่ใหญ่ มันเศร้าใส่ใหญ่ ใส่ใหญ่
บ่แล้วป่าใหญ่ป่าตะป่าตองคือเล่านะป่าในคือเล่านะ
เออถือตัวเป็นเด็กนี่บ่ โอ้เพิ่นทำอย่างนี้ว่าเพิ่นถือเลยได้นี่
อืม จักน้อยซะก่อนเฮาก็ได้ มันยังถืออยู่ได้สำหรับสัน
เอออันนี้นะสำหรับวันนี้นะถือก็ได้นะถือสำหรับเฮาเด้
อืมอืม ถือสำหรับเฮา
เออ เออสำหรับเราเพิ่นน่ะหวยว่าซั่นแล้วเฮาถือเด้อันนี้นะ
อืม อย่ามาลักฉันแมงอันนี้นะโอ้ย ฉันตอมหัวตอมหางฉันเต็มเลย
ยกบ่ทันเลยมันมันลึก ตกปลาในถือนะ
อืม
อืมถือนะ
อืม ส่ำนี้ก็ถืกแล้วล่ะ
โอเคอยู่นะ มาเด้อมาเด้อสิเมื่อเด้อ
บ่ถืกแล้วสิเมื่อได้
เด้อเด้อว่านี่นะ เด้อมันได้ก็ดาเขากูนี่ มันก็มันก็กูปลาได้หรอที่บาทได้หรอ เบิ่งในคู่ถือจริงคู่
อ้ายยกขึ้นอีก
มันบ่เห็น
อืมคักเด้เฮ้ยสะใจ
วันนี้นะฉันสะใจจังเลยวันนี้ฉันชอบ
<laughs> เป็นแบบนี้อีกนะบัดนี้ เด้สามีกับโอละวะ มันต้องมาอีกแน่ๆเลย
ทำไมไม่ใส่อันตัก
ฉันก็งงกับเธอมากเลย ฉันก็งงมากนะนี่นะ อุตส่าห์ไปญาติเข้ามานะ
นี่จวดมากเลยจวด
เอ๊เข้าอีกแล้ว เข้าอีกแล้ว
เอาละค่ะจะตักจ้ะ
อืมตักเด้อ
ก็ว่าไม่ฉันตัก มึงจะตักก็มันคาคีบซะเนี่ยก็เลย
แม่นบ่เฮ้ย